ลิปนี้นะครับก็จะมา อวดดวงตัวเองอ๋อไม่ใช่ครับ จะมาบอกว่าแพ็คไหนนะครับ โคตรคุ้มเลยนะครับ ควรที่จะเปิดทุกวันนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะ และเดี๋ยวในคลิปนี้ก็จะเปิดให้ดูนะครับว่าแบบไหนถึงเรียกว่าดีบ้างนะครับผม แล้วก็วันนี้ครับผมดวงดีที่สุดเลยครับ ตั้งแต่เล่นมา 3 ปี เพิ่งจะมีวันนี้แหละครับ ไม่เคยดวงดีขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับ ดีที่สุดในเซิร์ฟด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ ว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้น ถ้าชอบคอนเทนต์นะครับรบกวนติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องหน่อยนะครับ ผู้ติดตามยังแค่หลักพันเองครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับ ร้านเติมเกม Cookie Land Shop เติมง่ายเติมไว ประหยัดกว่าเติมเอง ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีผู้ติดตาม 100,000 กว่าคน เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง Cookie Land Shop ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ตรงคำอธิบาย แอดไลน์กันไปได้เลย ดีครับทุกคนอยู่กันในเกม FC Mobile กับช่อง My Game กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาในคอนเทนต์นะครับ บอกแพ็คนะครับว่าแพ็คไหนที่ดีที่สุดนะครับ แต่จะไม่ใช่แพ็คที่ใช้เพชรหรือว่าใช้ FC ในการเปิดนะครับผม เพราะว่าจากคำแนะนำเดิมนะ ผมแนะนำให้เก็บไว้นะครับ มันไปเปิดเพชรเปิด FC Point ตอนกิจ TOTY จะดีกว่านะครับ มันใกล้ที่จะมามากๆแล้วครับผมอีกแค่ 15-16 วันเท่านั้นเองนะ สักวันที่ 13 เราก็จะได้รู้สปอยรายละเอียดของกิจนี้จาก EA ชัดๆนะครับ แล้วกิจมันก็จะเข้าวันที่ 15 มกราคมครับ ก็ในคลิปนี้ก็จะมาบอกนะครับ ในจุดนี้ครับตรงต่อเวลาพิเศษนะครับ ไฮไลท์ประจำวันนะครับผม ซึ่งปกติเราเอาไว้หา แต้มสามเหลี่ยมนะครับไอ้แต้มหัวสิงโตนี้อยู่แล้วนะครับ แพ็คที่ผมแนะนำให้เปิดทุกวันนะครับผม ก็คือแพ็ค 1,000 อันนี้ครับ ผมได้เปิดมาทุกวันเรื่อยๆเลยครับผมก็พบว่าแพ็คนี้มันค่อนข้างคุ้มทุนครับ เราเอาแต้ม 06 นะครับ มาเปิดครั้งละ 1,000จำนวนวันละ 5 ครั้งนะครับ 5,000 นะครับ สิ่งที่เราจะได้กลับมานะครับในแพ็คนี้นะครับ หลักๆเลยก็คือเปิดหาแต้มสามเหลี่ยมนั่นเองนะครับ แต่ทีเนี้ยที่มันคุ้มทุนเพราะว่าอะไร เพราะว่าบางทีเราได้นักเตะ 111 112 ฟรีๆครับผม และมันสามารถเอาไปแลกแต้ม 06 อีกรอบนึงนะครับ โดยนักเตะนะครับ 111 เนี่ยจะได้ถึง 2,500 แต้ม 06 เลยครับ นักเตะ 112 ก็จะได้ถึงแต้ม 5,000 เลยครับ แต้ม 06 นะ 5,000 ไปเลยครับ ก็วิธีการเปิดของผมนะครับ ก็ถ้ามันได้นักเตะ OVR 111 หรือ 112 นะครับ หรือมากกว่านั้นขึ้นไป ผมก็จะเอานักเตะ แต่ว่าถ้าได้ OVR แค่ 108 109 110 ผมจะเลือกเอาแต้มสามเหลี่ยมแทนนะครับ ซึ่งในแต้มสามเหลี่ยมเราก็เอาไปเล่นเสาะหาดาวเด่นนั่นเองนะครับ แบบที่ในคลิปเก่าๆผมแนะนำไปนั่นแหละครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะเปิดแพ็ค 1,000 ให้ดูนะครับ 5 ครั้งนะ เปิดสดๆเลยครับผมไม่รู้ว่าจะดีไม่ดีนะ อันนี้อันแรกครับนี่ครับขึ้น 1,000 แต้มไปเลยครับ อย่างนี้เราก็จะเลือกแต้มนะครับ ต่อไปครับ ดูซิได้อะไรนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยครับคือนักเตะอย่างเงี้ยผมจะเลือกรับนักเตะนะครับเพราะว่า111มันได้ 2,500 แต้มนะมันก็คือเกินกว่าทุนในการเปิดเพราะว่าเราเปิดใช้ครั้งละ 1,000 นะครับ ต่อไปครั้งที่3นะครับ ได้อะไรครับมาดูกัน อย่างเงี้ยครับก็จะเลือกแต้ม 1,000 ไปเลยครับคุ้มๆไปเลยนะสะสมแต้มไว้นะครับ มาดูครั้งต่อไปกันครับครั้งที่4ครับ จะได้แต้มหรือว่าจะได้นักเตะ111ขึ้นไปบ้างไหมนะ อย่างเงี้ยครับ ผมก็จะเอาแต้มไปก่อนครับเพราะว่าแต้มมันได้ 1,000 นี่ถือว่าคุ้มๆครับ แล้วก็ต่อไปครั้งสุดท้ายนะครับ ดูซิได้อะไร ได้แต้มครับผมแต่ครั้งนี้สุดท้ายนี่แย่สุดเลยครับ โดยรวมนะถ้าเราเอานักเตะเมื่อกี้ที่ได้มานะครับ ไปแลกแต้ม06ก็เหมือนว่าเราใช้ไปแค่ 2,500 เองครับผม เนี่ยนะครับพอมากดรับนะ เห็นนะครับปึ๊บ นี่เลยครับ ได้แต้มสามเหลี่ยมมาถึง 3,300 เลยนะครับแล้วก็นักเตะ111เอาไปแลกเปลี่ยนเป็นแต้ม06 2,500 แต้มครับอย่างคุ้มครับ แต่ทีนี้ครับมันมีเมื่อคืนครับผมตอนประมาณดึกๆเลยนะผมเปิดแต้ม 1,000 เนี่ยแหละครับปรากฏว่า ได้นักเตะ115ครับผมเป็นอีเก้คาซิยาสครับโคตรดวงดีเลยครับผม ไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้เลยนะครับขนลุกไม่หายเลยครับ ได้จาก 1,000 อันนี้แหละนะครับ เนี่ยครับไม่อยากเชื่อเลยครับผมแล้วมาดูตราทีมนะครับของยุครุ่งโรจน์ของผมนะครับลิเวอร์พูลก็ไม่มีเนาะยูเว่ก็ไม่มีนะครับบาเยิร์นก็ไม่มีเพราะว่าบังเอิญได้แลกทีมเรอัลมาดริดไว้นะครับ มันก็เลยทำให้ครบตาทีมครับได้คาซิยาสตัวที่ต้องการจริงๆนะโผล่มายังไงก็ไม่รู้ครับเพื่อนๆมันก็เลยทำให้สามารถกดรับลาอูลายเซ็นได้ครับ สุดจัดไปเลยครับ เน้นๆครับ เพราะว่าถ้ามาไล่ดู rate นะครับในข้อมูลเพิ่มเติมอะนักเตะ OVR 115 ครับโอกาสมันต่ำกว่า 1% หนึ่งนะครับแล้วต่ำกว่า 1% ไปถึง 3 ขั้นนะครับผมจริงๆมันน่าจะประมาณ 0.2 ด้วยนะครับเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แล้วจริงๆนักเตะ115ครับถ้าไล่ดูไล่นับอะครับมันมีทั้งหมด20ตัวนะครับ แล้วตัวที่ผมต้องการจริงๆมันก็มีแค่ตัวเดียวก็คืออีเก้คาซิยาเสียด้วยนะ โคตรฟุกอะครับบอกเลยนะ ขอบอกเลยครับว่ายังขนลุกไม่หายนะครับผมโอ้โหอะไรดวงจะขนาดนี้นะ เล่นเกมนี้มา 3-4 ปีครับไม่เคยดวงดีขนาดนี้มาก่อนเลยครับผม เดี๋ยวเราไปตีบวกกันครับ เรียบร้อยครับจัดไปเม็ดส้มไปเลยครับไม่ต้องลังเลเลยนะตัวนี้ โอนเรียบร้อยครับผมลาอูตัวเก่าผมอัพเม็ดแดงไปแล้วด้วยนะครับ ค่าพลังก็ประมาณนี้เลยครับ จะมีข้อสังเกตนะครับตัวลายเซ็นเนี้ย skill 2มันจะเป็น false nine นะครับส่วนตัวเก่ามันจะเป็น poacher ครับ มันก็จะแตกต่างกันที่การทำประตูนะครับ ตัวลายเซ็นมันจะเพิ่มคุณสมบัติมาเยอะมากเลยครับ โดยเฉพาะตรงความเป็นผู้นำนะครับ อ๋อแล้วก็ work rate ด้วยครับ work rate มันจะเป็นสูงต่ำเนาะถ้าตัวปกติมันจะเป็นสูงปานกลางนะครับ เราก็เลยสามารถรู้ได้เลยครับว่าตัว top ๆในตำแหน่ง ST นะครับ ถ้าจะให้ดีต้องเป็น work rate แบบสูงต่ำนะครับ แล้วก็ที่ผมไม่ลังเลตีเมส้มเลยเพราะว่าลาอูมันยืน LW ได้เช่นกันนะครับเผื่อเปลี่ยนแผนอะไรอย่างนี้นะ ก็พอได้อีเก้คาซิยาสมานะครับผม มันก็เลยทำให้ผมได้ลาอูมานะ ก็เลยว่าจะเปิดแพ็คต่อครับผมจะเปิดแลกเปลี่ยนนะ112 อันนี้ครับผม อันนี้เลยนะ จริงๆเคยเปิดหลายรอบแล้วครับ แต่ว่าดวงมันไม่ดีนะ ตรงนี้ครับ ก็เดี๋ยวมาเปิดให้เพื่อนๆดูกันนะ ว่ามันจะไม่ดีเหมือนเคยไหมนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เข็ดด้วยนะตรงนี้ครับ นักเตะที่ใช้ครับก็จะเป็น 113 นะครับ ก็จะใช้อินนะครับใช้เนสตาส่วน 111 ก็ใช้ตัวที่เพิ่งได้มาเมื่อกี้นั่นแหละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ จะได้ 112 เป็นใครนะ เพราะเมื่อก่อนก็ตรง rate ตลอดนะครับ ครั้งนี้จะตรง rate อีกไหมครับ เหมือนจะตรง rate ครับผมเพื่อนๆแต่ยังดีก็เป็นตัวที่ยังไม่มีในตราทีมนะครับ ก็เลย level up อยู่ครับ ถือว่าโอเคครับ ก็สุดท้ายนะครับ เพื่อให้มันครบ 8 นาทีนะ เดี๋ยวผมจะเปิดแพ็ค 3,000 เพชรสักทีหนึ่งครับผม ดูซิจะได้ตัวดีๆกับเขาบ้างไหมนะครับ แต่ใจจริงอ่ะอยากเก็บเพชรไว้นะครับ ไม่มีเลเวลเพิ่มด้วยครับผม ตัวซ้ำแน่นอนครับอย่างนี้ ใครเอ่ย อาเจน CB ครับบอลมัส 110 เท่านั้นเองครับ TOTY ใกล้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะทำคลิปวิธีเตรียมตัวนะครับผมว่าเราจะเตรียมตัวอย่างไรนะครับ กิจใหญ่ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ เพื่อให้เราไม่ หลงเหลี่ยมของ EA กันนะครับผม เพราะบางทีนะ ตลาดจะราคาตกมันจะมีความเปลี่ยนแปลงต่างๆเกิดขึ้นนะครับ ก็คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคอนเทนต์นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยครับที่ดูจบครับ สวัสดีครับ